จ้ะเนี่ย นี่จ้า อันนี้ปลูกให้ คุณน้องจ้ะคุณ sister จ้ะ คุณน้องสาวคุณ sister จ้ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยออกมาแล้วเหมือนกันเลยจ้ะ นี่ของเขาก็งามจ้ะ แต่ก็ ป้าก็ดูแล ให้น้องนั่นแหละจ้ะ ปลูกแบบปลอดสารนะทานเองก็ นี่โอ้ ออกมาอีกเลอะอีกเยอะเลยจ้ะไม่ใช่อีกเลอะจ้ะ นี่จ้ะ นี่กำลังมาเลยจ้ะ กำลังมาเลย
Why, oh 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 why, why, oh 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 why, oh.
ตรงนี้ป้าก็ปลูก ไว้ ปลูกไว้เพิ่มเติมมาจ้ะเพิ่มขึ้นมาอีก ก็เหมือนเดิมจ้ะทุกคนทำนั่งร้านเองก็ทำแบบนั้น อันนี้ยังเป็นต้นเล็กๆที่ว่า ป้าได้ปลูกเอาไว้อีกจ้ะ นี่จ้ะ นี่ นู้นคือนู้นจ้ะ บรรยากาศบ้านๆจ้ะทุกคน ทำเองจ้าเนี่ยจ้ะ ตอนนี้สงสัยจะ ปลูกเองปลูกเอง ปลูกเองนั่งร้านก็ทำเอง ตรงนี้ก็จะมีนี่อีก นี่จะเป็นถั่วพลูจ้ะทุกคน เดี๋ยวป้าให้ดูนี่ ก็มาลงตรงนี้อีกจ้ะ มาลงไว้ตรงนี้อีก เป็นเนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ นี่แบบลงไว้แบบว่า พอไว้เยอะมากก็เลย มันถี่เกินไปก็ต้องลงไปอย่างนั้นแหละจ้ะทุกคน นู่นถึงนู่นนะจ้ะ นั่งร้านก็เหมือนเดิมจ้ะทุกคนทำเอง <laughs> นู่นมะละกองาม ตรงนี้อีกแปลงหนึ่งจ้ะทุกคน อันนี้ปลูกไว้ให้น้องจ้ะทุกคน ปลูกไว้ให้ sister จ้ะทุกคน sister ปลูกไว้ให้เขาอยู่ สองแปลงจ้ะ ตรงนี้แปลงหนึ่ง ตรงนู้นอีกแปลงหนึ่งจ้ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังจ้ะ นี่ตรงนี้อีกแปลงจ้ะทุกคน งามเร็วเนาะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้วจ้ะ เนี่ย เนี่ยจ้า อันนี้ปลูกให้ คุณน้องจ้ะ คุณ sister จ้ะ คุณน้องสาวคุณ sister จ้ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยออกมาแล้ว เหมือนกันเลยจ้ะ นี่ เนี่ยเขาก็งามจ้ะ แต่ก็ ป้าก็ดูแล ให้น้องนั่นแหละจ้ะ ปลูกแบบปลอดสารนะ ทานเองก็ นี่โอ้ ออกมาอีกเลอะอีกเยอะเลยจ้ะไม่ใช่อีกเลอะจ้ะ นี่จ้ะ นี่กำลังมาเลยจ้ะ กำลังมาเลย กำลังมาเต็มเลยจ้า มีอีก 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 อ้าว อ้าว นี่จ้ะ เต็มเลย อันนี้ก็มาอีกเยอะเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะทุกคน เนี่ยจ้า งามต้นนี้ งามจังเลย นู่นออกมาอีก ดกดกมะละกอ
Why, oh why, oh why, oh why. Oh why, oh why, oh why, oh why. Oh why, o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 h why. Why, oh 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 why. Oh why, oh why, oh why, oh why. Oh why, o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 h why. Oh why, oh why, oh why.
ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม Thank you thank you สวัสดีค่ะ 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 Thank you.